วันนี้เราจะมา test เครื่องมือ สแกนโค้ดหรือว่าวินิจฉัย เครื่องยนต์นะครับ วันนี้เราจะมา test เครื่องมือ P-TYM สำหรับ Ford Everest อันนี้ เราเสียบ OBD2 เข้าไปแล้วใช่ไหมครับผม เราก็กดเข้ามาที่หน้าแรก คราวนี้เราก็ไปเลื่อนหาที่ OBD2 นะครับ แล้วก็เจอ OBD2 แล้วก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดเข้าไปที่ Engine เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าต่างของ การวินิจฉัยเครื่องยนต์แล้ว ส่วน Live Data เนี่ยเราเข้าไปดูกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม พอเข้ามาแล้วก็จะมี หน้าต่างอยู่2หน้าต่าง ว่ามีอะไรบ้างเราสามารถเข้าไปตรวจเช็ค ได้เลยว่า รถเราทำงานยังไง นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างที่2ถ้าจะกดออกจากหน้านี้ก็กดออกไป แล้วเราจะมาดูว่า เช็คโค้ดกันได้ไหม ก็กดเข้าไปเลยนะครับ คือตอนเนี้ยที่มันยังเช็คไม่ได้เนี่ยเพราะว่า รถของผมอ่ะมันยังไม่ขึ้นโค้ดนะครับผม มันเลย แสดงว่าอันเนี้ย มันบอกว่าไม่มีโค้ดขึ้น ส่วน อีกตัวหนึ่ง ถ้ามันขึ้นโค้ดสามารถกดเข้าไป ลบได้เลยที่ตัวนี้ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้มันแสดงว่ารถเรายังไม่ติดโค้ดนะครับ เนี่ยเข้าไปกดดูได้เลยว่าเราจะเข้าหน้าเท่าไหร่จะเช็คอะไรบ้าง P-TYM เช็คได้สบายๆนะครับสำหรับ รถยนต์ Ford